สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ กุ้งจ่อมค่ะ จากสมุทรสงครามมั้ง เครื่องค่ะ <laughs> ตะไคร้ใบมะกรูด พริกขี้หนู มะเขือ โอ้โหเยอะ เครื่องเยอะ <laughs> นิดเดียวซอยได้ตั้งเยอะ ยังมีอีกในตู้เย็นมี มีหอยดอง โอ้หอยดองเป็นครึ่งถุง เอาไว้กินตอนเปรี้ยวปาก <laughs> โอ้โห กินได้เป็น กินได้จัดเมินอยู่เนี่ย เสร็จแล้วเจ้าหอยดอง เออ กุ้ง กุ้งจ่อม <laughs> อืม อร่อย เปรี้ยวอร่อย <laughs> อ้าว โอ้โห <laughs> นกค่ะ สวัสดียามสายๆค่ะ วันนี้ผู้กองอ่ะ สวนอุ้ยหม่อนนะเจ้า เปิ้นเอาอ่ะ เอาผำมาให้เจ้า อ่าเอาเอาผำแล้วก็อะหยังก็ หมากโพสองมัด แล้วก็มีของแถมมีบวชฟักทอง <laughs> ขอบคุณเจ้านักเจ้า อยู่ดีมีสุขเนอะ <laughs>